ก็สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่ผมคนชนงัว วันนี้ผมก็จะเอาประวัติการชนแบบย่อๆ ของคู่ 8 ขีดมาฝากกันนะครับผม จะเรียกว่าตัวแทงพบตัวทางกันอีกแล้ว แล้วมันจะไม่หรอยไม่มันกันได้พรือนะครับผม สำหรับคู่นี้เองนะครับ ก็จะทำการชนกันในวันที่ 30 มิถุนายนที่สนามนานาชาติ ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่เอกคู่หรอยอีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณี สำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นงัวสดเปิดสดเปิดไว งัวไม่วิ่งไม่ปิด ข้ามได้บังได้ตีบินไว ก็สามารถกดไปที่หน้าช่องผมกันได้เลยนะครับผม ก็เรามาดูกันทางด้านของโคโหนดงามศรีวราหรือขุนโจรจากค่ายโคจิตติพัฒน์กันนะครับผม ทางด้านของขุนโจรเองตัวนี้ก็ผ่านการชนมาแล้วทั้งหมด 4 ถึง 5 ครั้ง ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนฝีมือ ชนเป็นเหลี่ยมดี ชนลุนทิ่มหน้าแบบหนักๆ ปลายยอดชัดชนละเอียดไม่เล่าๆ รู้จักเข้าพาหัวพาตัวเป็น รักเหวี่ยงดี ทุบทอข้างหนัก คมคอทอข้างแข็งแรง เดินสับไปพร้อมปลายยอด กันว่าทุบใบบนชนใส่ปานนี่คือสุดยอดเลยครับหลวงเออ ทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีตัวรักตัวชอบ ตอนนี้ที่ผมก็เปิดให้ใส่ล่วงหน้ากันแล้วนะครับผม ข้ามได้บังได้ไม่ขาดทุนกันอย่างแน่นอน หรือใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับผม ก็สามารถกดไปที่หน้าช่อง TikTok ผมกันได้เลยนะครับผม ก็เรามาดูกันทางด้านโคดุกด้างแซมยอดอัศวินใจเย็นหรืออ้ายยันจากค่ายโคณัฐเศรษฐ์กันนะครับผม ทางด้านของอ้ายยันเองตัวนี้ก็ผ่านการชนมาแล้วทั้งหมดหนึ่งครั้ง ล่าสุดก็เก็บชัยมาได้จากสนามนานาชาติ ส่วนประเภทการชนของตัวนี้เองก็จะบอกว่าชนเรื่อยๆ ชนไม่รีบ มีไปหน้ามีมาหลัง ทิ่มหูทิ่มหน้าแบบเหม็นๆ กอดมัดดี รักทุบเข่าใส่ปางคมคอแบบหนักๆ รักไปหน้าทีนัดๆ ตัวนี้ต้องบอกว่าชนละเอียดไม่เดินเล่าๆ แล้วปลายยอดนี่ออกได้คมออกได้เจ็บอย่างแน่นอนนะครับหลวงเออ ทางด้านของความพร้อมเองก็เต็มร้อยอย่างแน่นอนนะครับผม ก็เป็นกันยังไงบ้างครับผม สำหรับสองตัวที่ผมได้ทำการยกขึ้นไปในวันนี้ รักตัวไหนชอบตัวไหนกันนะครับ ก็ลองเม้นคุยกันดูได้นะครับผม ก็ต้องบอกว่าสองตัวนี้เองเป็นงัวชนดีชนเก่งกันทั้งคู่ แล้วไม่ควรพลาดกันเลยทุกกรณี ส่วนใครนะครับที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารงัวดีๆ นะครับผม ก็ฝากกดติดตามช่องไว้ผมด้วยนะครับ